สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนที่เรียกว่าคะแนนเนี่ยถูกที่สุดประหยัดที่สุดนะครับของปืนจุดสี่ห้าเลย ก็คือปืนกระบอกนี้ จะถือปืนนะครับตรวจสอบความปลอดภัย ตรวจเช็คนะครับ ปืนปลอดภัย ลดลงลง นั่นก็คือปืน Armscor นะครับจากประเทศฟิลิปปินส์สวยงามนะครับทางซ้ายของตัวปืน วัสดุเนี่ยทำมาจากเหล็กทั้งกระบอกนะครับเหล็กล้วนทั้งกระบอก จะเป็นสีแบบ two-tone นะครับด้านบนสีดำด้านล่างก็จะเป็นโครงสีขาวทางขวาของตัวปืนนะครับ ในส่วนของปลายสไลด์เนี่ยก็จะเขียนนะครับ เป็นรหัสการผลิตแล้วก็ชื่อประเทศนะครับก็คือฟิลิปปินส์ศูนย์ปืนนะครับข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนมานะครับเป็นแบบ fiber optic สีแดงนะครับ ส่วนหลังเนี่ยเป็นแบบโบมาปรับได้นะครับ ขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวานะครับ ในส่วนนะครับเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีตัว Manual Safety ให้นะครับผลักขึ้นเข้า safe ผลักลงก็ปลด safe นะครับ แล้วก็จะมีจังหวะ half cock ลดลงครึ่งทาง ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์นะครับของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โดยแท้เลยนะ magazine นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นแม็กของโคจุได้อยู่ที่ เจ็ด นัดนะครับนำแม็กใส่เข้าตัวปืน ก็จะใส่ได้พอดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแม็กหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยใช้ได้หมดนะครับโคเคมเบอร์นะทุกอย่างนะครับที่เป็นโมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แถวเดี่ยว สามารถใช้ร่วมกับปืนกระบอกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือแม็กติดตัวปืนนะครับเดิมๆนะยี่ห้อเมกานะครับ และอีกหนึ่งความพิเศษนะครับของปืนกระบอกนี้นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ปืนเดิมๆนะครับ ปืนเดิมๆเนี่ยยาวอยู่ที่ ห้า นิ้ว ถูกตัดเหลือ สี่ นิ้วนะครับ เจ้าของเนี่ยทำเองนะครับทำเองทำให้น้ำหนักตัวปืนเนี่ยลดลง เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับพร้อมกับแมกกาซีนเปล่านะว่าจะอ่านค่าได้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ เบาลงกว่าเดิมแน่นอนนะครับ แน่นอน ลองชั่งดูนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า กรัมนะครับ ก็ประมาณโลนิดๆในครั้งหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า กรัมนะก็ถือว่าเบาลงไปเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย ในเรื่องของการถอดประกอบนะครับปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยก่อนนะจากนั้นก็ตรวจสอบรุ่นรังเพลิงนะครับ ดูให้ดีนะครับสไลด์ และหนึ่งจุดนะครับของปืนบอกนี้ก็คือ จะดึงถอยหลังเพื่อปิดสไลด์ไม่ได้นะครับ เพราะเปลี่ยนสปริง recoil มานะครับอ่าไม่เป็นไร เคลียร์ปืนให้ปลอดภัย ตรวจเช็คให้ดีนะครับ จากนั้นต้องใช้เหล็กส่งนะครับ ตรงนี้แหย่เข้าไปในช่องเล็กๆนะครับ เพราะว่าลำกล้องเนี่ยเป็นแบบ bull barrel นะแล้วก็ ปิดสไลด์นะครับลงมา จากนั้นก็เลื่อนนะครับตัวร่องบาก นะให้ตรงนะครับกับแขนข้างสไลด์ดึงอันนี้ปกตินะครับของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เลื่อนสไลด์นะครับแยกออกมาโครงปืนแล้วก็ตัวสไลด์นะครับ นำตัวสปริง recoil guide rod แยกออก นะตัวนี้นะครับ จากนั้นก็จะเป็นตัวลำกล้อง ลำกล้องถูกหั่นมานะครับถูกตัดมาเหลืออยู่ที่สี่นิ้วนะครับนี่ ภายในก็จะมีเกลียวนะครับปกติ นะตัวนี้ถ้าสังเกตนะครับจะเห็นว่าจะมีการนำเป็นสแตนเลสเนี่ยมาครอบเอาไว้ นำมาครอบไว้นะครับกับลำกล้องเดิมจากนั้นเจ้าของเนี่ยก็ทำการไล่นะครับให้มันพอดี นะอันนี้คือทำเองนะครับตกแต่งเอง นะสไลด์ก็จะเป็นแบบซีรีส์เจ็ดสิบนะครับไม่มีสมอล็อกเข็ม ประกอบกับก็ย้อนขั้นตอนนะครับใส่ลำกล้อง ใส่ตัว guide rod เข้าไป นะ จัดให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ วางให้ตรง จากนั้นก็จะนำตัวสไลด์กับโครงปืนนะครับ มาประกอบเข้าตามรางนะครับเหมือนเดิม นะใส่เข้าไปนะครับ ขยับนิดนึง นะใส่เข้าไป แล้วก็นำตัว คันล็อกสไลด์นะครับมาใส่ ให้ผ่านห่วงตรงเต็งนะครับอันนี้เล็งนิดนึง นะ จากนั้นก็ ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ไปตามร่องที่เดิมปึ๊บ ดึงสไลด์ให้สุดนะครับ ใส่เสร็จก็ดึงดึงให้สุด ตัว เหล็กนะครับที่ล็อกเนี่ยก็จะหลุดออกมานะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็จะนำปืนเนี่ยไปทดสอบกัน ในส่วนของคะแนนนะครับสมัยนั้นเนี่ยโอ้โหประหยัดมาก สี่สิบหน่อยๆครับผมก่อนที่จะไปทดสอบตัวปืนนะครับตอนนี้อยู่กับเจ้าของปืนนะครับก็คือพี่ชาติสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์
ครับนี่เลยนะครับ ผู้ที่รังสรรค์นะตัวปืนกระบอกนี้ Armscor นะครับปืนปลอดภัยนะครับ นะปืนปลอดภัยนะเดี๋ยวให้พี่ชาติเล่านิดนึงว่าตัวปืนเนี่ยทำอะไรมาบ้างนะครับในกระบอกนี้
ครับอาจารย์ก็คือแต่ที่จริงแล้วตัวนี้เป็นตัว full size ครับอาจารย์ผมก็ไปทำเป็นขนาดสี่นิ้วครับแล้วก็
อืม
เปลี่ยน guide rod เป็น guide rod ยาวนะครับแล้วก็ทำลำกล้องเป็น
อือฮึ
blue barrel
อ่า
นะครับ
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนศูนย์หน้าเป็นศูนย์ fiber optic ใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนศูนย์หลังเป็นศูนย์โบมาครับ
โอ้โห
ครับผม
ทำเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
ครับผมถือว่าโอ้โหสวยงามนะครับแล้วก็เรื่องของไกปืนผมสัมผัสว่ามันค่อนข้างนุ่มพอสมควร
ครับ
ได้ตกแต่งมาไหมฮะ
ตกแต่งครับอาจารย์
ทำยังไงฮะ
ผมก็ อ่ามันมีผมแต่งหลังอ่อนเอ้ยแต่งแต่งแหนบสามชายด้วยครับแต่งแหนบแต่งแหนบสามชายครับอาจารย์นิดหนึ่งครับ
อ๋อ นิดหนึ่งนะครับ มันก็ทำให้ตัวปืนเนี่ยโอ้โห จากปืนที่ เดิมๆนะเรียกว่า บ้านๆธรรมดาเลยกลายเป็นปืนที่แต่งซิ่ง
ครับ
นะสวยงามนะครับเนี่ยตัวปืน สวยมากๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยก็จะดีด้วย
ต้องต้องต้องอาจารย์ต้องลองดูครับ
ต้องลองดู นะเดี๋ยวนี้ต้องขออนุญาตทดสอบนะครับตัวปืนกระบอกนี้นะครับ
ได้ครับอาจารย์
Armscor รับมานานหรือยังครับ
ผมรับมาตั้งแต่ หลายปีมากหลายปีมากแล้วครับอาจารย์
ปี อ๋อโอเคอันนี้คือปอ่าปสี่เนาะ
ป สี่ครับป สี่ครับอาจารย์
ก็คือถือถือว่าหลายปี
หลายปีครับอาจารย์เป็นสิบสิบกว่าปีอะ
อ่า
สิบสิบกว่าปีแล้วครับ
<laughs> นานมากนะครับนานมากอืมโอเค
นานมากเพราะเป็นตัวแรกๆของ Armscor เลยครับ
คือประเด็นเนี่ยของพี่ชาติเนี่ยตอนที่คุยกับผมเนี่ยพี่ชาติก็บอกว่าโอ้โหตัวปืนเนี่ยไม่ คือไงนะแบบประมาณว่ากลัวคนอื่นเขาจะแบบเอ๊ะทำไมปืนไม่สวยไม่ไม่มีแบรนด์
ใช่ใช่ครับ
อะไรประมาณนั้น
ครับ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นครับ
ก็คือผมเข้าไปสัมผัสดูดู YouTube ดูรีวิวของอาจารย์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นโค้เป็น Kimber เป็นอะไรพวกนี้มากมากกว่าครับ เพราะว่าราคาก็แต่แต่แสนขึ้นนะนะแต่ของผมแค่หลักหมื่นสามสี่หมื่นบาทอะไรเงี้ยครับอาจารย์ถูกมากครับ
อืม อืม ก็เลยมีความกังวลว่าเอ๊ะมันจะยังไงใช่ไหม
ก็เลยมีความกังวล ใช่ครับ
ผมก็เลยบอกกับพี่ชาติแล้วก็บอกกับเพื่อนสมาชิกนะครับว่าผมเนี่ยชื่นชอบปืนอะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะผมก็ใช้ปืนอ่า Rock Island Armory นะครับ Armscor ก็มี
ครับ
นะครับ ปืนทาวรัสก็ใช้
ครับ
ปืนไทยประดิษฐ์ผมก็ใช้
ครับ
นะครับ ที่มีทะเบียนถูกต้องนะ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ขอให้เป็นปืนนะ แล้วก็อยู่กับคนที่ชื่นชอบคนที่รักเนี่ย ถือว่าเป็นปืนที่สุดยอดที่สุดแล้วนะครับ นี่ นะ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปทดสอบกัน
เชิญครับอาจารย์เชิญครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากครับ มาต่อไปนะครับ ทดสอบตัวปืน Armscor นะครับ กระบอกนี้ รุ่นที่ใช้ก็คือ Semi White Cutter นะครับ สองร้อย เกรน ระยะยืนก็ประมาณ สิบ หลา นะ เกือบเกือบสิบ เมตรนะครับ ไปที่เป้าขวา อ่ะมา ดึงสไลด์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนสปริง นะ ตัว recoil นะครับ ต้องใช้การปลดลง อ่ะ พร้อม เป้าขวานะครับ ไปเลย เล็งจี้นะครับ ที่กึ่งกลาง ไปเลย เล็งจี้นะครับ ที่กึ่งกลาง เรียบร้อยนะครับ ปลดแมกกาซีน ตรวจสอบลูกในรังเพลิงนะครับโอเคปืนปลอดภัย ลั่นไกทิ้ง ไปดูนะครับกลุ่มกระสุน ชุดแรก ห้านัดนะครับก็ จะเบี่ยงซ้ายมานิดหนึ่งนะแต่ถือว่าโอเคนะ แม่นยำดีมากเลยนะครับตรงนี้ ต่อไปให้เจ้าของปืนนะครับก็คือพี่ชาตินะทดสอบนะครับตัว ปืนกระบอกนี้นะครับ Armscor นะระยะยืนก็ สิบหลา นะครับผู้ยิงพร้อมนะครับ พร้อมแล้วบรรจุแม็กเข้าตัวปืน ปิดสไลด์ เริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีน ดูในรังเพลิงนะครับ ปืนปลอดภัยปิดสไลด์ลั่นไกทิ้ง ปืนปลอดภัย ไปดูที่เป้ากันนะครับ ไป เดี๋ยวเชิญฮะ ปุ่มดีมากเลยนี่นะครับ ยิงง่ายนะครับยิงง่ายนะครับขอบพระคุณครับผม มาทดสอบนัดนี้นะครับ Semi Wadcutter Armscor หนึ่งนัด ให้พี่ชาติลองปรับศูนย์นิดหนึ่งนะครับก็ลองดู นะยิงไปที่สติกเกอร์ดีกว่า นะด้านบนนะครับ จะได้รู้ว่าตกตรงไหน ไป เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเดินไปดูนะครับ จากการปรับแต่งศูนย์เล็กน้อย อ่ะไป ระยะสุดสนามนะครับค่อนข้างไกล นะ Armscor อ่าโอเค เข้านะครับ เป๊ะเลย นี่นะครับ อันนี้คือนัดแรกที่ผมยิงเอาไว้นะก็ระยะเดียวกันนะครับอันนี้คือนัดที่สอง นะถือว่าแม่น นะพอสมควรนะครับตัวปืนกระบอกนี้ระยะสุดสนามนะครับนี่ มาสุดท้ายนะครับปิดจบ Semi Wadcutter สองร้อยเกรนนะครับเพจ เพจทางด้านขวา นะซ้ายทางซ้ายทางขวาเนี่ยหญ้าบังนะครับแต่ก็ลองดูเผื่อ ปึ๊บ ไป อ่าเรียบร้อย โดนนะครับต้องเผื่อเล็กน้อยนะ นิดหนึ่ง ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว Armscor นะครับปืนปลอดภัยนะกระบอกนี้โอ้โหเป็นปืนที่ดีมากๆนะต้องบอกว่าตกแต่งตัวปืนได้ยอดเยี่ยม นะครับแล้วก็หลายๆส่วนทำเองด้วยทดสอบกลุ่มนะครับกลุ่มถือว่าดี ทางนี้อยู่ที่เรื่องของผู้ยิงเป็นสำคัญแล้วนะครับว่าคนยิงจะปรับตัวเข้ากับตัวปืนเนี่ยได้ดีขนาดไหน
ครับ
นะครับทั้งศูนย์ทั้งทุกอย่างเนี่ยคือดีอยู่แล้วนะครับอยู่ที่เรื่องของการฝึกซ้อมฝึกฝน นะครับนี่นะฮะโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ชาติเป็นอย่างสูงนะครับที่อนุเคราะห์ตัวปืนนะวันนี้มาไกลด้วยมาจากที่ไหนนะครับ
นนทบุรีครับ
นนทบุรีเลย
ครับผม
นะครับบอกว่าเราคุยกันมาประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีครับอาจารย์
ปีหนึ่งนะครับเนี่ยได้เจอนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผม ให้เกียรติผมมากๆเลย
ไม่เป็นไรครับอาจารย์
นะครับในการพูดคุยต่างๆนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ครับ
โอเควันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับเรียบร้อย ครับ